สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าลักษณะของผู้ที่จะได้รับพระกรุณานะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้อ่านไว้ว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านหลายหายเหนื่อยเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและใจของท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบาในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าหลังจากที่พระเยซูทรงติเตียนเมืองต่างๆนะครับเนื่องจากพวกเขาเองนั้นเห็นอัศจรรย์เยอะแยะแต่เขาไม่ยอมรับไม่ยอมกลับใจพระองค์ทรงกล่าวโทษเหล่าเมืองเหล่านั้นและพระองค์ทรงตรัสในข้อยี่สิบห้าบอกว่าพระองค์จะให้คนที่เป็นคนน้อยเนี่ยได้รู้จักพระองค์เจ้านะครับพระองค์ทรงเปิดเผยสิ่งต่างๆมากมายมาถึงจุดหนึ่งครับในข้อยี่สิบแปดพระองค์จึงทรงตรัสต่อไปบอกว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสำแดงออกไปคนที่ต้องการความรักของพระองค์คนที่ต้องการความจริงของพระองค์พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระองค์พร้อมจะให้กับเขาแต่ว่าขณะที่พระองค์จะประทานให้นั้นก็มีข้อแม้เหมือนกันครับข้อแม้ก็คือนะฮะสามประการอันที่หนึ่งก็คือต้องสำนึกความอ่อนแอในข้อยี่สิบแปดบอกว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราสิ่งแรกนะครับเขาต้องยอมรับว่าเขาเองนั้นเป็นคนที่กำลังแบกภาระในเหน็ดเหนื่อยคำว่าแบกหมายถึงอะไรครับแบกภาระเหน็ดเหนื่อยหมายถึงถ้าเราอ่านต่อไปในบทที่สิบสองเราจะรู้ว่าพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ทั้งหลายสอนเรื่องราวที่ดูเหมือนหนักมากครับพวกเขาเองก็ยังแบกไม่ไหวแต่เขายังให้คนอื่นแบกในการที่เราเองจะพ้นจากความผิดความบาปด้วยตัวเราเองนั้นเราแบกไม่ไหวหรอกครับการที่เราจะต้องไปทำกิจกรรมทางศาสนาและก็ดำเนินชีวิตตามศาสนาคงจะยากแต่เราขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าถ้าเรารู้สึกแบบนั้นมาหาพระองค์นอกจากเรื่องของศาสนาแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องครับที่เราต้องแบกเหน็ดเหนื่อยบางคนคือปัญหาในครอบครัวบางคนคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเองปัญหาเยอะแยะไปยานใหญ่เรายอมรับความอ่อนแอของเราแต่ยังไงก็ตามครับเมื่อเรายอมรับมันเป็นพื้นฐานครับเป็นพื้นฐานที่เราจะได้รับพระกรุณาจากพระเจ้า อันที่สองครับแสวงหาสุดกำลังพระคัมภีร์บอกว่าบรรดาคนลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขคำว่ามาหาเราในที่นี้ถ้าเราย้อนกลับไปอีกนะครับในบทที่สิบเอ็ดในข้อที่สิบสองเราจะรู้ว่าคนที่มาหาพระเยซูคริสต์เจ้านั้นต้องหาด้วยใจร้อนรนและคนที่ใจร้อนรนนั้นจะชิงเอาได้ลองกลับไปอ่านบทสิบเอ็ดข้อสิบสองนะครับคำว่าหาพระองค์นั้นไม่ได้หมายความว่าแค่มาจ้าเอแล้วก็พอแต่หมายถึงว่าเราต้องหาอย่างจริงจังและเมื่อเราหาอย่างจริงจังพระพรก็จะเกิดขึ้นเอาละครับสองประการแล้วนะครับลักษณะของคนที่ จะได้รับพระพรหนึ่งครับจะต้องสำนึกในความอ่อนแออันที่สองแสวงหาพระกำลังอันที่สามครับสุภาพพร้อมจะเชื่อฟังพระคัมภีร์ว่าจงเอาแอกของเราแบกไว้คำว่าแอกในที่นี้นะครับสัตว์หลายประเภทถูกใช้งานเขามักจะมีแอกสวมเอาไว้และแอกเนี่ยนะครับมันน่ารักตรงที่ที่ว่าเวลาเจ้าของฝึกฝนเนี่ยนะครับให้มันเดิน แอกเนี่ยนะครับเขาจะเอาตัวที่แข็งแรงกว่าแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าอยู่ ใกล้กับตัวที่ยังไม่เคยฝึกฝนเพื่อมันจะได้เดินตามและส่วนใหญ่น้ำหนักก็ไปอยู่ที่ตัวที่หนักนั่นแหละครับตัวที่เก่งกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ว่าจงเอาแอกของเราสวมไว้นะครับหมายความว่าพระองค์ไปด้วยกันกับเราเมื่อเราฝึกฝนให้เราพร้อมที่จะเชื่อฟังตามที่พระองค์ทรงกระทำแล้วเราก็จะเห็นอะไรครับเห็นการได้พักผ่อนเห็นใจของเรานั้นได้รับการยกย่องยกชูขึ้นจากความล้มเหลวความอ่อนแอเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะไม่ให้เราหนักเกินไปพระองค์จะแบกไปกับเราพระองค์จะช่วยเหลือเราและนั่นเองทำให้เราเข้าใจสามประการด้วยกันครับลักษณะของคนที่รับความกรุณาจากพระเจ้าหนึ่งครับต้องสำนึกความอ่อนแอสองต้องแสวงหาพระกำลังสามต้องสุภาพและเชื่อฟังและเราจะเห็นพรจากพระเจ้าครับพระเจ้าพรครับ